สวัสดีนะครับ เรียนพี่น้องสื่อมวลชนและประชาชนที่รักทุกท่านนะครับ การประชุมครม.วันนี้มีเรื่องพิจารณาที่สำคัญอยู่หลายเรื่องด้วยกันที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องประชาชนหลายเรื่องนะครับ เพราะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการใช้จ่ายงบประมาณที่เราจำเป็นต้องมีการพิจารณาอย่างรอบคอบ นะครับ เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่พี่น้องประชาชนส่วนรวมให้มากที่สุด วันนี้ครม.ก็ได้อนุมัติข้อเสนอโครงการพัฒนาและเสริมสร้างความเข้มแข็งของฐานรากเศรษฐกิจฐานรากปี 65 นะครับ ครั้งที่ 3 สำหรับพี่น้องประชาชนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ที่เราเป็นห่วงเสมอมานะครับ ผมให้ความสำคัญก็คือกลุ่มเกษตรกร วันนี้ครม.ได้อนุมัติงบกลางมากกว่า 1,000 ล้านบาท เพื่อช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร จากกรณีโรคระบาดในสัตว์ 3 กรณีคือกรณีที่ 1 การชดใช้ค่าสุกรและอาหารสัตว์ที่ถูกทำลาย เป็นไปตามมาตรการป้องกันโรคอหิวาต์แอฟริกาและโรคระบาดร้ายแรงในสุกร เนื่องจากโรคนี้ ยังไม่มีวัคซีนและยารักษานะครับ กรณีที่ 2 คือการซื้อวัคซีน เพื่อป้องกันและควบคุมโรคลัมปีสกินในโคกระบือคือ 2 โรคนะครับ กรณีที่ 3 คือการช่วยเหลือเกษตรกรเยียวยากรณีโคกระบือป่วยตายด้วยโรคลัมปีสกิน แต่ทั้ง2โรคนี้ก็ ไม่ติดต่อสู่คนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ยังไม่ต้องกังวลในเรื่องนี้นะครับ นอกจากนั้นครม.ได้อนุมัติการจัดสรรงบประมาณจากงบกลางในการปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียนของโรงเรียนในสังกัดสพท.ที่ประสบภัยธรรมชาติจำนวน 1,071 แห่งวงเงิน 395 ล้านบาท อีกเรื่องหนึ่งนะครับ นอกจากเรื่องจัดสรรงบประมาณแล้ว อีกเรื่องที่สำคัญต่อการดำเนินชีวิตประจำวันของพ่อแม่พี่น้อง ก็คือเรื่องกฎหมาย วันนี้ครม.ได้เห็นชอบในการปรับปรุงพรบการอำนวยความสะดวก ให้มีความทันสมัยใช้เทคโนโลยีเข้ามาสนับสนุนนะครับมากขึ้นและเป็นสากล เพื่อยกระดับการให้บริการพี่น้องประชาชนอำนวยความสะดวกในการทำธุรกรรม และติดต่อขอใบอนุญาตต่างๆกับทางราชการของผู้ประกอบการและนักลงทุนทั้งไทยและต่างประเทศ ให้สะดวกรวดเร็วขึ้นนะครับ ลดความยุ่งยากซับซ้อน เพิ่มจุดให้บริการแบบเบ็ดเสร็จ หรือ OS นะครับ โดยพัฒนาแพลตฟอร์มกลาง ที่สามารถเชื่อมโยงแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างกันของหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง ทั้งนี้เพื่อจะลด ภาระค่าใช้จ่ายและเวลานะครับในติดต่อราชการ ส่วนราชการของประชาชนและผู้ประกอบการลงนะครับ ยิ่งกว่านั้นก็จะเป็นการส่งเสริมการเริ่มธุรกิจใหม่ๆ เริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆนะครับ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศในภาพรวม เรื่องสุดท้ายก็คือในเรื่องของ การช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรให้มีที่ดินทำกินเป็นของตนเองนะครับ รวมทั้งการแก้ไขปัญหาการสูญเสียสิทธิในที่ดินของตนเอง วันนี้ก็ได้เห็นชอบให้ลดหย่อนค่าธรรมเนียมการจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรม สำหรับการโอนและจำนองอสังหาริมทรัพย์จากเดิม2% และ 1 ตามลำดับ เหลือเพียง0.01% ตามราคาประเมินทุนทรัพย์ เพื่อลดภาระให้กับพี่น้องเกษตรกรและสนับสนุนภารกิจของสถาบันบริหารจัดการธนาคารที่ดิน ในการช่วยเหลือเกษตรกรตามนโยบายรัฐบาลด้วยนะครับทั้งหมดนี้ก็คือ เป็นบางส่วนของมาตรการและนโยบายของรัฐบาลที่ยังคงต้องเดินหน้าในการขับเคลื่อน เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทุกกลุ่มอย่างเต็มที่นะครับท่ามกลาง สภาวะที่ยังได้รับผลกระทบจากปัจจัยภายนอกอย่างต่อเนื่อง ผมเองนั้นก็เชื่อว่าเราสามารถจะเดินไปข้างหน้าต่อไปได้อย่างมั่นคงจากสถานะทางการคลังที่เรามีเสถียรภาพ และโอกาสใหม่ๆในการเจรจากับต่างประเทศนะครับตลอดจนรายได้ครึ่งปีหลัง ก็มีแนวโน้มที่ดีขึ้นจากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศตามนโยบายเปิดประเทศของเราแต่ก็คงระมัดระวังในเรื่องของโควิด -19 ไว้ด้วยนะครับ สำหรับช่วงวันหยุดยาวนั้นผมขอขอบคุณ นะครับ ให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่ ที่ต้องทำงานหนักนะเช่นทุกครั้งที่ผ่านมานะครับรวมความไปถึง กำลังคนที่ปฏิบัติที่อยู่ตามแนวชายแดนในพื้นที่ทุรกันดารด้วยนะครับ ก็ขอให้ช่วยกันดูแลพี่น้องชาวไทย ที่มีแผนจะท่องเที่ยวหรือกลับภูมิลำเนาใช้รถใช้ถนนโดยไม่ประมาท เดินทางไปกลับโดยสวัสดิภาพรักษาสุขภาพตนเองป้องกันโควิดด้วยนะครับตลอดจนทุกคนในครอบครัวขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับในช่วงวันหยุดยาวด้วยความปลอดภัย ขอบคุณนะครับ
นายกรับมือกับ โรค โควิดสายพันธุ์ใหม่อะค่ะ
ก็วันนี้ก็คุยกับทางหมอนะทางกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็บอกว่าโรคนี้ถึงแม้ว่าจะมีการติดง่ายขึ้นอะไรขึ้น แพร่เร็วนะแต่อันตรายก็ไม่มากนัก นะแล้วโดยเฉพาะยิ่งถ้าเราได้รับการ ฉีดวัคซีนที่ครบถ้วน นะก็ ความเสี่ยงก็ลดลงมากนะครับอย่างวันนี้ก็หลายท่านก็ ที่อาจจะมีสถิติการติดเชื้อโดยการตรวจ ATK มากขึ้นเลยทำนองนี้นะ จากการตรวจ ATK ส่วนใหญ่คนเหล่านี้ก็จะไปรักษาตัวที่บ้านแล้วก็ให้ยาให้อะไรไปก็ หายไปนะครับตัวท่านรัฐมนตรี ท่านรองนายกอนุทินก็ติดมาอะไรมาก็ท่านก็บอก 4-5 วันมันก็หายไป นะโดยการทานยาต่างๆเหล่านี้นะเพราะนั้นมันมีสองส่วนส่วนหนึ่งอยู่ใน ที่มาขึ้นทะเบียนใช่ไหมที่อยู่ในยอดรายงาน วันละ 2-3 พันนะที่เหลืออาจจะอยู่ในส่วนการตรวจ ATK แล้วรักษาที่บ้าน นะ ก็ทุกอย่างสำคัญที่สุดคือฉีดวัคซีนนะครับนะวันนี้ก็ทราบว่าไปฉีดเยอะมากที่ อะไร บางซื่อก็แสดงว่าเราก็เตรียมการไว้พร้อมไง ทั้งเจ้าที่ทั้งสถานที่ฉีดทั้งวัคซีนแล้วก็มีเพียงพอขอเดียวขอให้ไปฉีดนะครับมั่นใจนะผมเองก็ฉีดไปเท่าไหร่5 เข็มแล้วมั้ง นะก็ยังไม่เป็นไรอยู่นะ ก็แต่ต้องระวังเต็มที่แล้วกันนะในการใช้หน้ากากเวลาอยู่ท่ามกลาง คนเยอะๆนี่ก็ถือว่าระยะห่างพอควร นะ ก็ข้อสำคัญก็คืออีกการหนึ่งก็ขอให้ไปดูตัวเลขไอ้เรื่องของผู้เสียชีวิตด้วยแล้วกัน มันอยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำไม่มีนัยสำคัญเพราะว่า20 คนอะไรทำนองเนี้ยนะประมาณนั้น ก็แสดงว่า เราสามารถควบคุมได้ส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่ไม่ฉีดวัคซีนฉีดว่าครบฉีดไม่ครบมีโรคประจำตัว608นะเพราะนั้นก็เตือนคนกลุ่มนี้ด้วยนะ แล้วก็เป็นห่วงไปยังเด็กนักเรียนด้วยนะ นักศึกษาต่างๆก็ขอกรุณาไปฉีดนะครับเพื่อตัวเองเพื่อครอบครัวนะ จะได้ไม่เสียใจกัน โอเคนะ
มีข้อกังวลเรื่องการสอบ ยงกลับมาอีกรอบแล้วอะค่ะ
คือต้องไปดูการครองเตียงก็ถึงบอกแล้วไงบอกว่าวันนี้ก็ให้ไปดูเรื่องการครองเตียงสถิติการครองเตียงมันก็มีอยู่อะอันนี้ต้องไปดูว่าสถิติการครองเตียงถ้าเป็นโรงพยาบาลรัฐเนี่ยมันจะมีการส่งต่อได้โรงพยาบาลเอกชนบางทีเขารับมาโรคอื่นเข้ามาจนเต็มแล้วไงเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นแต่เดิมเนี่ยเรามีการ ล็อกพื้นที่ไว้ได้บ้างอะไรได้บ้างวันนี้สถานการณ์มันเปลี่ยนไปเนาะ ก็เตรียมงานไว้พร้อมนะถ้ามันไม่พออะไรไกลก็โรงพยาบาลน้ำก็ตั้งใหม่ได้ นะ
เห็นว่าวันนี้ครม.มีมติแต่งตั้งปลัดสาธารณสุขคนใหม่ด้วยนะคะ
แล้วมีปัญหาอะไรป่ะ อ้าว
ท่านนายก
ก็เขาจะเกษียณเขาก็ตั้งใหม่ที่
ท่านนายกคะพิจารณาเรื่องของค่ากลั่นได้ให้เป็นรูปธรรมมากขึ้นยังไงบ้างคะ เพราะว่าตอนนี้คือมีข้อเรียกร้องว่าควรจะใช้พรบค่ากลั่นเพื่อที่จะมาช่วยกองทุนน้ำมัน
ก็เราไปดูกฎหมายเขาทำได้ป่ะ ฟังเขาชี้แจงมาดิ การใช้พรบต่างๆก็ต้องระมัดระวังที่สุดเลยเพราะมันมี ไม่ใช่ผู้ประกอบการไทยอย่างเดียวผู้ประกอบการต่างประเทศด้วยนะแล้วคราวนี้ก็ต้องไปพิจารณาค่าการกันให้เป็น เหมาะสมเข้าใจไหม นะวันนี้เขาก็พยายามทำอยู่ นะ
ท่านนายกคะเราระยะเวลา 8-9 เดือนของรัฐบาลที่เหลือเนี่ยความมุ่งหวังและความมุ่งมั่นของท่านนายกรัฐมนตรีนอกจาก3แกนที่พูดไปแล้วยังมีเรื่องอื่นอีกไหม
มีอีกเยอะนะมีอีกเยอะยังไม่ได้พูด ก็ทั้งหมดสามอันนะผมเป็นคน นโยบายผมมาตั้งแต่ต้นผมก็ว่าทวนให้ท่านฟัง นะว่าอะไรที่เรากำลังเดินหน้าประเทศทำให้ประเทศหลุดพ้นกับดักรายได้ปานกลาง และมีรายได้เข้าประเทศให้มากขึ้นถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเราจะหาเงินจากที่ไหน เราคิดแต่จะใช้เงิน นะใช้เงินกันอย่างเดียวมันไม่ได้หรอกเพราะฉะนั้นรัฐบาลนี้ให้ความสำคัญเรื่องนี้ตั้งแต่แรกมาจนถึงวันนี้ เราทำมันตั้งหลายปีไปแล้วทั้ง3อย่างแล้วก็มีอีกหลายอย่างที่เราทำยังไม่ได้พูดถึง นะการบริหารจัดการน้ำ นะทั่วประเทศต่างๆเหล่านี้ก็ทำไปด้วยมันก็มีผลกับ อนาคตด้วยไงนะเรื่องเกษตรกรเรื่องต่างการแก้ปัญหาความยากจน นะเมื่อเช้าก็มาแสดงให้เห็นแล้วว่ามันก็ก้าวหน้าไปตามลำดับ เคยมีใครคิดไหมเราแบบนี้ นะเรียนรู้ซะด้วยนะจ๊ะเรียนรู้ด้วย
ศึกวันอภิปรายที่ความ